สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าสวัสดี FC ใหม่และ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยของวันที่30 เดือน 8 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่30เราก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่29 เดือน 8 2564 ที่ผ่านมากันก่อนจ้าพี่น้องจ้าว่าน้องจอยให้ตัวใดไปเนาะจ้ะเนาะ น้อยพิเศษน้องจอยให้2กับ7วิ่งลูดพร้อมจ้ะพี่น้องจ้าผลสรุปน้อยพิเศษออก2 8 2น้องจอยรูดไปจ้ะ น้องจอยมาเขาตัววิ่งตัวรูด2นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า ตัวจอน้องจอยจอไป2 9 2 8 8 2น้องจอยกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า2ตัวล่าง8 3 8 3 3 8น้องจอยกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า น้อยปกติ น้องจอยให้9กับ4วิ่งรูดจ้ะพี่น้องจ้าผลสรุป3ตัว7 5 5มาได้จังได7 5 5น้องจอยรูดไปจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็2ตัวล่าง7 8จ้ะพี่น้องจ้า7 8 8 7น้องจอยก็รูดไปเนาะจ้ะเนาะ VIP จ้ะ VIP น้องจอยให้7กับ8จ้ะพี่น้องจ้าออกคนละทีบเลยจ้ะผลสรุป9 2 3 9 2 3นี่น้องจอยกะลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า2 3 3 2น้องจอยลุดไปเนาะจ้ะเนาะ2ตัวล่าง VIP 3 7 3 7นี่น้องจอยเข่าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า7 3จ้าพี่น้องจ้า น้องจอยเข่าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกับนอย VIP 37จ้ะแล้วก็มาเข่าวิ่งรูด7เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่29 เดือน 8น้องจอยเข่า นอย VIP เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า2ตัวล่าง37น้องจอยเข่า ตัวกลับ73เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็วิ่งรูด7จ้ะพี่น้องจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะเนาะตัวที่เหลือก็ถือว่าหลุดไปจ้ะพี่น้องจ้านี่ต้องกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะแนวทางสิมีเขามีหลุดจ้ะพี่น้องจ้า วันที่30 เดือน 8 2564ฮานอยสูตรแยก3น้อยแต่ก่อนสิไปรับชมกับมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำแนวทางกับสิมีเข่าไม่รุดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปรุงกันไปเนาะจ้ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้อย พิเศษกันจ้ะเมื่อนี้ น้องจอยให้เด่นอยู่ที่0แล้วก็หานะจ๊ะเนาะวิ่งลูดจ้ะพี่น้องจ๋า สายวิ่งสายลูดนะจ๊ะเนาะตัวเจาะก็จะมี 01 03 04 08 50 52 56 59มาเบิ่งน้อยปกติจ้ะ น้อยปกติน้องจ้อยสิหายอยู่2กับ7วิ่งลูดจ้ะพี่น้องจ้าใส่ลูดใส่วิ่งเนาะจ้ะเนาะตัวจอกก็จะมี21 23 25 28 70 72จ้าพี่น้องจ้าโอ้ย70 72 76 79มาเบิ่งหน่วย VIP จ้ะ9 0จ้าพี่น้องจ้า ตัวเจาะ91 92 95 98 00 02 06 08จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นน้อยพิเศษก็จะมี52 03หน่วยปกติก็จะมี79 23 VIP ก็จะมี06 92จ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้ะถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็ สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะพี่น้องจ้าแนวทางก็สิมีเข้ามีหลุดจ้ะปะปนกันไปนะจ๊ะเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทาง เท่านั้นเขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้ะสำหรับคลิปนี้จอยกะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆกันทุกคนจ้าจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า